Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่าคอสเพลเยอร์สุดฮอตที่ต้อนรับจัดเต็มที่บูธนับ 10 ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop สวัสดีครับทุกคนผม Simuraz นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ build Blood Mage Black Flame นั่นเองนะครับเป็น build ที่เล่นสะใจเต็มจอเต็มตามากๆนะครับผมโดยที่งบประมาณก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับสามารถจบไปทุกคอนเทนต์นะครับแต่ก็จะมีข้อเสียนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราลง map ไปเจอ map ที่มันเป็น Less Recovery Rate เราเนี่ยเราก็จะเล่นยากมากต้องเล่นหลังตรงมากเลยทีเดียวนะครับแต่ก็เป็นบิวที่เก่งเลยนะครับโอเคผมจะบิวยังไงไปเริ่มดูกันเลยได้นะครับผม โอเค ของสวมใส่อย่างแรกที่ควรจะมีนะครับก็คือโฟกัสอันนี้นั่นเองนะครับผมมันเก่งมากๆอย่างที่ทุกคนรู้นะครับใครเล่นสายเวทก็ต้องมีนะฮะยิ่งเราเลือดเยอะนะครับมันก็จะยิ่งแบบแรงมากๆนะครับในโฟกัสอันนี้อะเนาะถ้าใครมีก็จะรู้ถึงความแรงมันนะครับผมเอามันออกไปเนี่ย damage ผมลดแบบเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใส่อาตาลุยอย่างเงี้ยปุ๊บเอาออกไปโอ้โหเหลือ 200,000นะครับมันโหดมากจริงๆเนาะ ทุกคนก็น่าจะมีอยู่แล้วแหละนะครับก็เลือกซื้อตามงบประมาณเลยครับ ถ้าเกิดอยากจะเอาตึงๆอ่ะ2บรรทัดล่างก็เอาทะลุ 5 กับทะลุ 10 ไปเลยนะครับ มันมีหลายงบให้เลือกมาก อันนี้ผมซื้อมากากๆ โดยน่าจะไม่ถึง 5 DY ด้วยซ้ำนะครับ ก็เอามาเล่นได้อย่างสบายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆจะหาเป็น2รูหรือจะหายังไงก็แล้วแต่งบประมาณเลยครับ เป็น key item ที่ควรจะมีเลยนะครับ มันเยี่ยมจริงๆนะครับ ในราคาเท่านี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็คือแวนนั่นเองนะครับ แวนเนี่ยผมก็จะหาเป็น3 extra นะครับ แล้วก็บวก5 Fire Spell นะครับ บวกเลเวล5 Fire Spell นะครับ แล้วก็เป็นคีแล้วก็ cast speed นั่นเอง หรือเพื่อนจะหาเป็น2 extra นะครับ แล้วก็เป็น increase spell แบบ สูงๆเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ในรูเนี่ยจะใส่เป็น ถ้าจะให้ดีเป็นบวก level spell มาก็จะยิ่งแรงมากเข้าไปใหญ่นะครับ ยิ่งหลายรูก็จะยิ่งแรงเลยเนาะ แต่ว่าเม็ดหนึ่งก็จะแพงมากๆเลยนะครับ 20 DY ได้มั้งนะครับ แหวนนี้ผมก็ได้มาประมาณแค่ 12 DY มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลองไปเลือกซื้อกันได้หลายงบประมาณมากๆนะครับ ส่วนหมวกนะครับแน่นอนครับหมวกนี้นะครับหมวก unique อันนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเลือดให้เราเยอะมาก 50% เลยเห็นไหมเอาออกเนี่ยก็จะ ลดเยอะมากนะครับ ซึ่งยิ่งเราเลือดเยอะนะครับ แน่นอนเราก็จะยิ่งแรงนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยมันจะทำให้เรา resist ไม่มีนั่นเองนะครับ ตอนนี้ resist ของผมเนี่ยหายไปเลยนะครับ ไม่ใช่เลขศูนย์ด้วยซ้ำมันหายไปเลยนะครับ เพราะหมวกนี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าจะเล่นหมวกนี้เนี่ยแนะนำถ้าจะเล่นเลือดล้วนก็ต้องเลือดเยอะๆนะครับ 7-8 พันหรือถ้าเกิดเล่นเป็น E Shield กับเลือดเนี่ยก็ E Shield ก็ต้องสูงๆเลยนะครับ ของผมอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะครับ E Shield อยากจะให้สักแบบ 5,000 6,000 7,000อ่ะเยอะๆก็จะยิ่งดีนะเพราะเราไม่มี resist แล้วนะครับผม หมวกนี้ก็ทำให้แรงขึ้นมากนะครับ แต่ก็มีข้อเสียเนาะ เสื้อก็หาผมเนี่ยเป็นเสื้อ E Shield ใครจะใส่เป็นเสื้อโครมได้เลยนะครับ แรงกว่าด้วยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าใส่เสื้อนี้แล้วมันปลอดภัยดี เพราะเวลาเราไล่เราใช้เลือดใช่ไหม ถ้าเราใส่เสื้อโครมเนี่ย ผมก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนกับเราเอาเนื้อ ไปชนอย่างเดียวอะไม่มี layer อื่นมาป้องกันเลย แต่ว่าเราใส่เสื้อ E Shield เนี่ยมันก็จะมีเวลาเราไล่เนี่ยมันก็จะมี E Shield ที่ป้องกันเราอยู่นะครับผมมัน combo กับ node อันนี้นะครับ Crimson Power เนี่ยยิ่งเรามี E Shield สูงเนี่ยเราก็จะยิ่งในเสื้อนะยิ่งมี E Shield เยอะเนี่ยเราก็จะได้เลือดเยอะตามนะครับ ถ้าผมเอาออกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเลือดผมก็จะลดไป 1,500 เลยนะครับ แถม E Shield ก็ลดไปเยอะด้วยนะครับ ก็เลยเลือกใส่เป็นเสื้ออันนี้นั่นเองนะครับแต่ใส่เป็นเสื้อโครมก็ได้นะครับ แต่ต้องทำเลือดสูงๆอะเนาะก็จะแรงกว่านี้นะครับ โอเคไปที่แหวนครับ แหวนมุงนี้เนี่ยSnake Pit มันก็จะช่วยทำให้เราถ้าใส่ข้างนี้เนี่ย เวทมันจะกลายเป็น Forge ครับ เราจะไม่ต้องไปใส่ไอ้ gem skill Forge ใน skill เราแล้วนะครับ ก็จะทำให้เราไปใส่ gem ที่เพิ่ม damage ให้เราได้นะครับ แล้วมันก็ให้เป็นspell damage นะครับ แล้วก็ cast speed ที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ย มันจะเป็นผมจะเลือกเป็น life regen เนาะหามาได้สูงๆก็จะดีนะครับผม ส่วนถ้าใส่เป็นข้างขวาเนี่ยมันก็จะเป็นบวก chain นะครับ แต่ว่าผมชอบ Forge ก็ใส่เป็นข้างซ้ายนั่นเองนะครับ แต่ว่าใส่เป็นแหวนอย่างอื่นก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยแหวนวงนี้ก็ไม่ได้จำเป็นนะครับผม อีกข้างหนึ่งนี่ก็ยิ่งไม่ได้จำเป็นเลยครับ แต่ว่าไอแหวนวงนี้เนี่ยแน่นอนนะครับ ใส่แล้วมันได้ Onslaught เวลาฆ่ามอนนะครับ ผมชอบ Onslaught เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะ ก็ฆ่ามอนก็ทำให้เรา วิ่งเร็ว แล้วก็ไล่เร็วนั่นเองนะครับผมก็ชอบมากก็เลยเอามาใช้นะเพราะ damage แล้วก็เหลือๆเนาะ ส่วนสร้อยนี่ก็ผมใส่เป็นกากๆเลยครับ เอามาน่าจะ 10 Chaos ไม่น่าจะถึงนะ อันนี้ซื้อมาแรกๆนะครับ บวกเลือด บวกspell skill นะครับ3นะครับ หาเป็นคีแล้วก็ เป็น E Shield นะครับ หรือเพื่อนๆจะหาเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ที่สะดวกเลยผมเห็นใส่กันเยอะมาก มีเป็น Jade Amulet unique เป็นสร้อยอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ผมใส่เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ เจิมเป็นBarbaric Strength นะครับ เพิ่มเป็น crit damage นะครับ 45แล้วก็เพิ่ม Strength 10นะครับไอ Increase Mana Cost เนี่ยก็ไม่ค่อยมีผลกับเราเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้แคร์มันนะครับ เราแคร์แค่ crit damage นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะแรงแบบสุดๆเลยก็จะเจิมเป็น Cook ก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็นcrit damage 60 แต่ว่า global defense เราก็จะลดลงไป 25%นะครับ แต่ถ้าใครเล่นเลือดล้วนเนี่ย ก็ไม่ได้แคร์เรื่อง global defense เท่าไหร่อยู่แล้วก็ไปเจิมได้ครับ ก็จะแรงกว่านี้นะครับผม เข็มขัดนะครับ Headhunter นะครับ ใส่อย่างอื่นได้แน่นอนนะครับ Headhunter ตอนนี้ก็ถูกแล้วจะใส่ก็ได้ แต่ถ้าจะไม่ชอบนะครับ ก็ไปใส่อะไรก็ได้เลยนะครับ ที่สะดวกนะครับ เข็มขัดใหม่ที่เป็น 2 รู เพิ่มเป็นวิ่งเร็ว หรือว่าเป็นเข็มขัดปกติก็ได้นะครับ มือผมก็จะใส่เป็นบวก E shield นะครับ มีเลือดมี crit damage แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เพิ่ม100% increase effect socket แน่นอนนะครับ แน่นอน ผมใส่เป็น cast speed นะ เพื่อให้เราไล่ได้เร็ว แล้วก็เวลาเราเดินแล้วไล่ไปด้วยมันก็จะ smooth กว่าเดิมนะครับผม มือก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ไปหาได้มันมีหลายแบบมากนะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับ หาเป็นincrease effect socket นั่นเองนะครับ รองเท้าผมก็เป็นรองเท้าวิ่งเร็วนะครับ บางคนก็ใส่เป็นรองเท้าไอ Temper Toe ที่เป็น overkill เนาะแต่ว่าผมชอบวิ่งเร็วก็ใส่วิ่งเร็วนะครับ ถ้าเกิดมีเพิ่มเลือดมาด้วยก็จะดีนะครับ แต่ว่าผมมีแบบนี้ก็ใส่แบบนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ charm นะครับ เป็น charm อะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น charm แมวแบบผมนะครับ เป็น charm กวาง charm หมา หรือ charm อะไรก็ได้อะแล้วแต่เราอะครับแล้วแต่เราจะมีอันนี้ผมก็เอามาจาก Dead Eye เนาะ แล้วก็เป็น charm กัน slow นะครับ charm กัน freeze นั่นเองนะครับ ของสวมใส่ก็จะเป็นเท่านี้เนาะ ส่วนไปต่อไปนะครับ เป็นที่gem skill เรานะครับ อันแรกนะครับที่เป็นพระเอกเลยในการเคลียร์มอนแน่นอนก็จะเป็น Fireball นะครับ Fireball ผมก็จะใส่เป็น Rapid นะครับไล่เร็วนะครับ แล้วก็เป็น Nova นะครับ Embittered เพิ่มเป็น Extra Cold นะครับทำให้มอนติด freeze เอาไป combo กับ Cast on Ailment นั่นเองนะครับผม แล้วก็อัตลุยนะครับ อันนี้ก็ key item อันที่2นะครับที่ควรจะมีเพราะว่ามันโกงมากๆนะครับ เอาออก damage เหลือนิดหนึ่งนะครับ มีก็จะแรงโคตรๆเลยนะครับ เอาไปหามาใส่กันได้นะครับ แล้วก็ Mobility นะครับ เวลาเราไล่เวทก็จะได้เดินอย่างรวดเร็วนะครับทำให้เรา smooth ในการเคลียร์ map นั่นเองนะครับผม ต่อไปก็ Ember นะครับ Ember ผมก็จะใส่เป็น Zenith นะครับ แล้วก็เป็นไอมือไฟอันนี้นะครับ แรงดี Haste นะครับ เอามา combo เวลาผมตีบอสเนี่ยผมจะเอาอาตาลุยลงมาใช่ไหม แล้วใส่ Haste เนี่ยคู่กับอาตาลุยเนี่ยมันแรงมากๆนะครับผม แล้วก็ใส่เป็น Unleash นะครับ เอามายิงบอสอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวการยิงบอส combo ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะพูดหลังจากนี้แล้วกันนะครับ หลังจากอธิบายนี้เสร็จแล้วเนาะ โอเค ต่อไปนะครับก็เป็นDespair นะครับ มันจะช่วยเรื่องการสาป curse ทำให้มันติดทำให้ลด cold resist แล้วกัน เอ้ยทำให้ลด chaos resist นะครับผม ใส่เป็น Prolong เพิ่มความนานนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ curse นะครับ2อันเลย Ritualistic นะครับ แล้วก็ Magnify นะครับ เพิ่มความกว้างนะครับ แล้วก็ Light Trap ครับทำให้เราใช้เลือดในการจ่ายเนาะ เพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ย มันจะ combo กับEmber ใช่ไหมครับ และ Ember มันใส่ไอ Zenith เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ ถ้า mana เราเนี่ยมากกว่า 90%นะครับ มันจะแรงมากนะครับ ผมก็เลยใช้เลือดจ่ายไม่อยากใช้ mana นั่นเองนะครับ Combo กันเนาะ แล้วก็ Sigil Power นะครับ แน่นอนนะครับ ลืมบอกนะไอ Sigil Power มันก็ได้มาจากไอ Staff อันนี้นะครับผม เอามาใช้ในการเพิ่มความแรงของเรานั่นเองนะครับผม ผมก็จะใส่เป็น Rapid นะครับ Magnify นะครับ แล้วก็ Prolong นะครับ Light Trap อีกแล้วนะครับ เอามาใช้ตอนตีบอสอะเนาะ ต่อไปนะครับเป็น Cast on Ailment นะครับ แน่นอนครับ อันนี้หลักๆเลยเอามาเคลียร์ map มันจะดีมากๆนะครับ ผมใส่เป็น Living Bomb เข้าไปทำไมต้องเป็น Living Bomb ใช่ไหม Living Bomb เนี่ย เวลาเราเอาไปแปะที่มอนนะครับ แล้วเราฆ่ามันนะครับ หรือว่าเราใช้ใส่บอสทำ damage กับบอสเนี่ย มันจะมีลูกไฟตกที่พื้นนะครับ แล้วไอ้ลูกไฟเนี่ยมันคือไฟ infuse นะครับ เวลาเราไปเก็บเนี่ย มันจะทำให้ fireball เรามันลูกใหญ่นะครับ แล้วเวลา fireball ลูกใหญ่เนี่ย เวลามันไปกระทบมอนเนี่ย มันจะแตกกระจายออกไปเป็นลูกเล็กแบบเยอะมากนะครับทำให้เราเคลียร์มอนแบบโหดมากๆนะครับพอเราใส่ Embittered เนี่ย มอนโดน fireball เรา มันแข็งนะครับพอแข็งก็จะติด Ailment นะครับ ติด Cast On นะครับ แล้วก็จะติดเป็น Living Bomb นะครับ แล้วไฟมันก็จะตกตามพื้นเลย โดยที่เราไม่ต้องไปไล่เองนะครับ แล้วก็วิ่งไปเก็บไปแล้วก็สแปมไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะออกมาลูกใหญ่เต็มจอไปหมดเลยนะครับ ผมก็จะใส่เป็นนะอย่างนี้นะครับ Consider นะครับ แล้วก็ Light Trap อีกแล้ว Concentrate นะครับ แล้วก็ Overabundance นะครับ อันนี้ Living Bomb อีกอันนึงก็เอามาใช้ตอนยิงบอสนั่นเองนะครับ ก่อนเราจะยิงบอสเราก็สแปมใส่บอสไปก่อน หรือว่าถ้าเพื่อนๆยิงแรงมากๆอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องใช้ยังได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรายิงไปเนี่ยไออันเนี้ยมันก็จะติดอยู่แล้วนะครับจากElemental Ailment เนาะ แต่ว่า ก่อนเราจะยิงเนี่ย ผมก็จะแปะไปก่อนเพื่อเพิ่มความแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ Ice Wall ไม่ได้จำเป็นอะไรผมใส่มางั้นๆไม่ได้ช่วยอะไรครับ ไม่ได้เอามาใช้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแน่นอนนะ Passive Skill Tree นะครับ หลายๆ คนจะอัพแบบมันหลากหลายมากเลยนะครับ เท่าที่ผมดูผมก็จะอัพแบบที่ผมรู้สึกว่ามันดีสำหรับผมอะเนาะ เพื่อนๆอาจจะเอาไปปรับเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ ของ Key Item อย่างสุดท้ายที่ควรจะมีครับ แน่นอนก็คืออันนี้นะครับผม Undying Haste นะครับ อันเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เรา จ่าย skill ด้วยเลือดแล้วมันพอนั่นเองนะครับ การทำงานของมันเนี่ยก็คือ มันจะทำให้เราต้องใช้เป็นอันที่มันเป็น T-Cot อันนี้ด้วยนะครับ มันจะทำให้ Keystone ของเราเนี่ยกลายเป็นไอ้ Sacrifice of Blood เนี่ย มันทำให้เรา regen เลือด 1 นะครับ ต่อ 8 เลือดที่เราจ่ายไปก็คือ 1 ต่อ 8 เลือดที่เราจ่ายไปนั่นแหละนะครับ ในช่วง 8 วินั้น สมมติว่าใน 8 วินั้นเนี่ยคุณยิ่งจ่ายเลือดไปเยอะเท่าไหร่เนี่ยเลือดคุณก็จะรีขึ้นมาแบบแรงมากๆนะครับ มันก็เหมือนกับอย่างเช่นอันนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะ เวลาผมใช้ skill เนี่ยเลือดผมจะเพิ่มน้อยใช่ไหมแต่พอผมจ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะรีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะในช่วง 8 วินั้นๆเนี่ยมันจะจ่ายไปเยอะไงนะใน 8 วิเนี่ยผมจ่ายไปเยอะแล้วนะครับเลือดผมก็จะเลยรีเร็วมากๆนะครับผม นั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับไม่มีก็เล่นไม่ได้เลยนะครับ ไปซื้อไว้นะครับไม่ได้แพงมากนะครับ โอเคเรามาอัพ node นะของผมเนี่ยก็จะอัพค่ามาตรงนี้เพิ่มเป็น E Shield แล้วก็เพิ่มความแรงนะครับในการเนี่ยจ่าย ได้ regen life regen นะครับแล้วก็ทำให้เราจ่ายเลือดในการใช้ skill เราก็จะแรงขึ้นนะครับ combo กับพวกอาตาลุยเนาะแล้วก็หาเป็น cri ครับ อันนี้ก็ Zealot เนี่ยมาเพิ่มการแบบดูด E Shield นะเรา ฆ่ามอนเราก็จะได้ E Shield มานั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้อัพลงมาเป็น Storm Charge ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับไม่ต้องอัพเหมือนก็ได้นะครับตรงนี้เป็นCast Speed นะครับทำให้เราไล่ได้อย่าง smooth ขึ้นนะครับไล่เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ไปหา cri นะครับ cri cri E Shield cri E Shield มันจะมีอยู่แค่เนี้ยครับ cri E Shield นะครับตรงนี้ก็จะเป็น cri แล้วก็เป็นเพิ่ม Meta Skill นะครับทำให้เรา เก็บ Cast On ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะเพื่อนๆจะเป็นมาอัพเป็น cri ตรงนี้ 2 อันก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยอันนี้ก็เป็น life regen แล้วก็เป็น cri อีกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปดูที่ อันนี้นะฮะเป็น Heart of the Well เนี่ยผมจะหาเป็น Extra อะไรก็ได้นะครับสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น Leech Instant นะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้เราเวลาเราดูดเลือดอะไรมันก็จะค่อนข้างดีนะครับก็หาติดมาก็ดีแล้วก็เป็น Move Speed นะครับของผมแต่เพื่อนๆจะหาเป็นคีหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับผมก็มีเท่านี้ก็เลยซื้อแบบนี้มานะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น spell เป็น cri เป็น E Shield อะไรพวกนี้ครับ spell damage เนี่ย Elemental Damage cri E Shield นะครับ อันนี้ก็จะเป็นFrom Nothing นะครับ Wild Pack เอามาแน่นอนนะครับเพิ่มเดินเร็วนะครับ หรือว่าจะใช้อย่างอื่นก็ได้อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ cri spell damage นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็โดยรวมจะมีเท่านี้นะครับ สุดท้ายนะครับตีบอสครับเวลาตีบอสเนี่ย เวลาเราไปเจอบอสเนี่ยครับเราก็จะ เอาอัตลุยนะครับมาใส่ในEmber นะครับแล้วผมก็จะไล่นะครับ เราก็จะไล่นะครับไล่จนมันเต็มอ่ะ รอเครื่องสตาร์ทก่อน พอเราไล่เต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสแปมไปเรื่อยๆเนาะให้แบบ Ember เนี่ยมันเต็มนะครับมันเต็ม max ใช่ไหมแล้วพอบอสจะมาแล้วก็ใช้ Sigil Power นะครับเพิ่ม damage นะครับ แล้วเราก็สแปมไอ้นี่รอก็ได้นะครับ spam curse เพราะมันติด curse ปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ใช้ Living Bomb นะครับสแปมใส่บอสนะครับ2ครั้งนะครับแล้วเราก็ปล่อย บอสก็ตายเลยนะครับ แค่นี้นะครับ อาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องฝึกหน่อยนะครับ ต้องใช้ชั่วโมงบินนิดนึงนะครับ ก็นั่นแหละครับ ถ้าทำมาแรงๆ เพื่อนๆ damage น่าจะแรงกว่าผมนะ ถ้าทำมาแรงๆเลยเนี่ย มันก็ สแปมแล้วก็ปล่อย ก็ตายแล้วนะครับ ไม่ต้องมา curse มาสาบมา Sigil Power เลยก็ได้นะครับ ถ้า damage แบบ 3-4 ล้านนะเนาะน่าจะทำถึงกันอยู่แล้วล่ะ แค่นี้เลยนะครับแต่ของผมมันของกากก็ต้องยุ่งยากนิดนึงนะฮะ โอเค บิวผมก็มีเท่านี้นะครับ มันก็เป็นบิวที่ ไม่ได้ราคาสูงนะครับ ผมก็เล่นแล้วมันก็แบบเล่นแล้วมันเล่นได้อย่างโอเค แล้วก็เลยไม่ได้อัพของอะไรเพิ่มก็มีเท่านี้นะครับ เพื่อนๆมีงบประมาณที่มากขึ้นก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ บิวนี้สนุกจริงๆนะครับ เล่นแล้วผมค่อนข้างชอบนะครับ ใครไปลองเล่นนะครับ แล้วชอบหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับ จริงๆบิวนี้มันก็นานแล้วแหละไม่ได้เป็นบิวใหม่อะไรเนาะก็กัปตันแลนก็ทำให้บิวนี้มันบูมนะครับ แต่ผมก็เพิ่งมาเล่นเพราะว่าเบื่อ Dead Eye นั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ เจอกันครับผมเล่นเกมให้สนุกครับ